เจ็ดสี
มาเจ็ดสียัง
เอาละมีเหรอ มีเหรอรูปดีๆรูปทีที ที
ได้แล้ว
ได้เหรอ
ได้ครับ
นั่น โจกไข่โจกมัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
ได้แล้วเจ้าแม่ตะเคียน
เดี๋ยวพอมันขึ้นมา
ก็ได้หนึ่ง อันตัวจริง
ๆมันซื้อนี่อ่ะทำหันตอนนี้
โอ้เหมือนเดียวกันนี่ผมก็ได้หันลิงนึงเหรอ ได้แล้วแหละ ใจเย็นๆมาละไหนๆขอโจกขอลาเปิ้ล
ไว้เปิ้ลก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาแป้งเนี่ย เอาชุดไหน
ลูบใส่กำน้อยๆอันรูปเลยรูป ถ้าถูกก็เอาอย่างมาแก้บอกเลยถูกรางวัลไงก็ชุดไทยถวายเลย จึงหันของหันชัดๆ กลับเลยเออกลับเลย ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับต้นตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดหลวงแห่งนี้ ที่ผ่านมาเคยให้โชคให้ลาภ แก่ผู้ที่มาขอโชคขอลาภจากท่าน ทุกงวด ซึ่งในวันนี้ใกล้จะหวยใกล้จะออกแล้ว วันนี้ทางผม พร้อมด้วยคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายก็ขอมาโชคลาภแล้วแต่เจ้าแม่ตะเคียนได้โปรดเมตตาถ้าท่านใดคนใดมาหันมาลูบที่แป้งลูบหรือเห็นด้วยกับตาก็ดีหันเลขถ้าไปเสี่ยงทายได้รางวัลก็ได้จะได้เข้ามากราบไหว้บูชาไปซื้อของมาถวายเช่นผ้าเจ็ดสีหรือชุดไทย ชุดไทยสวยๆงามๆก็มาสิ่งไว้จะเอามาไหว้ปุ๊บเอามาถวายให้ท่านเนาะ
ถ้าถูกรางวัลเนาะ
ถ้าได้รางวัลคนก็มีสัจจะผีก็มีสัจจะ ถ้าได้ก็จะเอามาถวายตามที่ตั้งจิตอธิษฐานขอไว้นะ นี่
เดี๋ยวเขาเป็นตัวเลขตัวยังนะ
ด้วยความสนใจเดี๋ยวก็จะได้แป้งลูกถ้าคนไหนแล้วแต่โชคลาภวาสนาของแต่ละคนถ้าใจแป้งลูกก็ขอให้เห็นตัวเลขออกมาชัดๆเนาะ
ไปหมานมันอ่ะ
ทางซ้ายเอาของใครของมันวนกันไปวนแป้งโอ้สาธุ ผมตัวสูงน้อยผมเล่นที่สูงน้อยเนี่ย ทุกบุญบารมี ถ้าผมไม่โจกไม่ลาบก็ขอให้หันเลขหันอย่างชัดๆหันชัดๆเอาสามตัวเลย
นี่ มาเดี๋ยว กันนั่นน่ะเดี๋ยวมันพอ
แล้วเดี๋ยวเอาอย่างมาถวาย
เอาไปเอาลุ่มเนี่ยเนาะเอาลุ่มก็ได้เอาไข่สูงก็เอาบน
จ้า ให้หันก็หัน
ไข่ต่ำก็เอาลุ่ม
เอาหันต้องลุ่มๆมันจะได้จะเอี้ยได้เลขอย่างหันก็หันเนอะละหมาละยุ่งยุ่งพอละ
เอาตรงเนี้ยอ่ะ มา
หมาละยุ่ง เนี่ยคนเราลื้อกันเนอะทำไมเดี๋ยวว่าให้จบให้ลาบสีอื่นคนกินไก่
มันก็จะได้มากราบไหว้
นี่ก็ขอก็ตั้งใจจะมาขอเนี่ย นี่ถ้าวันนี้มันบักขึ้นบัได้จะได้ก็ขอให้ไปนิมิตเข้าตั้งฝันเนาะ
ต้องปั่นก็ได้อะ
เข้าฝันก็ได้ตอนนี้มันหูมาหันก็ขอไปเข้าฝันว่าวันนี้
นั่น
ใครจะได้มาขอโจกขอลาบแม่ก็มาให้เนอะเข้าในฝัน
ที่ไหนเห็นเนี่ยแป้ง ตรงๆเลย
ตรงเลยนะมันต้องได้กัดได้ง่อย
ที่ไหนในกระป๋องแป้งไหนฮะ
เพราะว่าผมกับง่อยกับประจางเดี๋ยวตดกับประจางนะตรงๆ
ตรงๆอ่ะ
ตดกับประจางอะเต็งอย่างเดียวอะ
นี่จะก็หมดเลย
จริงเหรอผมขายเอาผมได้ขายผมแค่แป้งเลย
จะได้ลำรวย จะได้ลำรวยลำรวยเอาสด
ไม่ว่าต้นตะเคียนหรือต้นโพต้นอะไรก็ตามนะทุกวันเนี่ย อาตมาภาพก็พยายามจะให้ คนงานของวัดเนี่ย ไปดูแลแล้วก็ทำความสะอาดรักษาแต่ก็ยังมีแม้แต่ต้นตาลก็ยังมีคนเอา หญ้าอะไรผ้า เจ็ดสี มา ทำให้ต้นไม้นั่นน่ะ กว่าจะต้นไม้จะเสียหายจะตายแต่ก็ยังมีอยู่มากก็มาบนบานศาลกล่าวแป้ง มา ทาแล้วก็ขูด กับต้นไม้เหล่านั้นเพื่อต้องการหาเลขหาหวยแต่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเกี่ยวกับด้าน ความเชื่อของส่วนบุคคล เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าโยมสิ่งนี้นะมันทำไม่ถูกไม่ควรยังไงแต่เราก็ให้ธรรมะเขาบอกว่าการที่เชื่ออะไรก็ตามถ้าด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็จะเกิดประโยชน์มากกว่าแต่ที่ได้นั่นนะเป็นผลพลอยได้ เป็นโชคเป็นลาภของเขาที่เขาได้สร้างบุญสร้างกรรมมาคนเราเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเราไม่ต้องไปคูดไปเลยไม่ต้องไปทำที่ต้นไม้ถ้าถึงเวลามันจะถูกมันก็ถูกของมันเองก็เป็นบุญของเขา เราชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนาเชื่อว่าสิ่งที่อะไรต่างๆเกิดขึ้นด้วยกรรมคือการกระทำมากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่โชคลาภมาเกิดขึ้นแบบลาภลอยนี่ไม่มีโยมเป็นสิ่งที่ควรจะระลึกถึงว่าเรานับถือพระพุทธศาสนาเชื่อที่ว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงอะไรต่างๆนี่มากกว่านี้